สวยเนี้ยบดูดีวันนี้จัดเข้ามาให้เพิ่มแล้วค่ะสำหรับ Toyota Altis 1.6G สีขาวรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ามาปุ๊บไปปั๊บขายดีมากๆเลยนะคะ ด้วยสีของเขานะคะ ที่เป็นสีขาวดูคลีนดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะโฉมหน้าดูสวยแบบนี้นะคะ รถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ค่ะ ตรวจโดยช่างผู้ชำนาญการจาก ทีอาร์คาร์ไฟหน้าขนาดใหญ่หรือว่าจะเป็นล้อแม็กมีให้แล้วเรียบร้อยค่ะ และรุ่นนี้เขามาพร้อมกับกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ส่วนภายในรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าภายในสะอาดกริบมากๆเลยค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สามารถที่จะนั่งแบบสบายๆเลยค่ะแอร์แบ็กถึง 7 ตำแหน่งปุ่ม push start มีให้แล้วเรียบร้อย รูปแอร์ทรงกลมนะคะ บอกเลยว่าหล่อดูดีมากๆเลย ส่วนด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะคะ เขายังมาพร้อมกับช่องแอร์ให้ถึง 2 ตำแหน่งค่ะ รุ่นนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าตอบโจทย์มากๆเลยทั้งยอดนิยมนะคะ ประหยัดน้ำมันทนทาน ดูแลง่ายศูนย์บริการก็ทั่วประเทศเลยค่ะ ด้านท้ายของเขานะคะ ไฟท้ายแบบเรียวยาวแบบนี้เลยนะคะ ตัดบนด้วยโครเมียม พร้อมโลโก้ 1.6G ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G ค่ะทีอาร์คาร์จัดให้ 379,000 บาท ผ่อนที่ 6,000 กว่าบาท เรามีโปรโมชั่นออกรถเพียง 999 บาท ไฟแนนซ์อนุมัติง่ายอนุมัติไวสามารถรับชมรถจริงได้ที่ทีอาร์คาร์เสรีไทย พี่ๆสนใจคันนี้ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ